ทีนี้ที่อุ้งมือหน่อยนะตรงนี้นะ แบบนี้ พอคลึงแบบนี้เลยก็ได้ท่อนแขนตรงนี้ ก็จะได้ทั้งแขนเลย นะครับประมาณสองนาทีนะทั้งหนึ่งในอาการปวดที่บริเวณมือที่เจอได้บ่อยเลยก็คือโรคนิ้วล็อคนะครับนิ้วล็อคเนี่ยอาการจริงมันมีอยู่หลาย stage ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นเลยนะจะเริ่มมีอาการเจ็บที่บริเวณนี้ก่อนอาจจะเจ็บที่บริเวณอุ้งมือแถวๆนี้ก่อนนะครับต่อมานะอาการเจ็บเนี่ยมันจะเริ่มมีการแบบกำมือแล้วเริ่มมีการขัดครับแล้วก็พอกำมือเริ่มขัดมันจะมีเริ่มของการล็อกเกิดขึ้นพอล็อกปุ๊บในช่วงแรกเนี่ยมันจะสามารถปลดล็อกได้เองโดยการเหยียดนิ้วแต่ว่าถ้ามันเป็นหนักๆเข้าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าเหยียดก็ไม่ออกเลยต้องใช้มือมาแกะ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
อาการของนิ้วล็อคที่เราจะสอนวันนี้คือนิ้วโป้งอย่างเดียวเลยนะเพราะว่านิ้วโป้งก็เป็นนิ้วที่พบได้บ่อยเหมือนกันสำหรับโรคนิ้วล็อครักษาค่อนข้างยากเพราะว่านิ้วโป้งเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแล้วกล้ามเนื้อมัดใหญ่มากสังเกตใหญ่ยังไงก็ดูเนี่ยขนาดเนี่ยฮะนี่คือนิ้วโป้งใช่ไหมแล้วเทียบกับนิ้วชี้เห็นไหมความแตกต่างแตกต่างเลยนะแล้วก็การใช้งานนะนิ้วโป้งจะใช้งานค่อนข้างเยอะกว่าทีนี้ส่วนที่มักจะมีอาการล็อกเป็นอย่างนี้ครับนี่คือเอ็นที่ใช้ในการทำอะไรครับในการงอนิ้วครับงอนิ้วอย่างเดียวเลยนะเขาไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะงอนิ้ววันดีคืนดีไอ้นิ้วที่งอนิ้วมันบวมขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันบวมอักเสบขึ้นมา แล้วมันจะมีตัวเขาเรียกว่าเอ็นที่รัดไม่ให้นิ้วมันหลุดออกมานะครับปรากฏว่า นิ้วเนี่ย พอเรางอปุ๊บไอ้ตัวก้อนนี้งอคือเอ็นมันจะหดตัวใช่ไหมเอ็นมันจะหดมันก็จะดึงลงมาอย่างนี้ใช่ไหม ก้อนนี้มันตกลงมาอย่างเงี้ยครับพอมันตกลงมาปุ๊บพอเราจะเหยียดนิ้วเนี่ยถ้าก้อนมันใหญ่มากนะมันก็จะมุดเข้าไปในเอ็นนี้ไม่ได้แล้วพอมุดเข้าไปไม่ได้ทำไงครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยแข็งแต่ว่าถ้าเผื่อว่าก้อนนี้มันเริ่มยุบลงเราก็เหยียดได้สุดดังนั้นถ้าเผื่อเราเกิดอาการล็อกแบบนี้แสดงว่าตัวนี้มันติดขัดอยู่ตรงนี้ตรงเอ็นถ้าเผื่อเราจะเหยียดออก ปุ๊บมันก็จะดังกึกขึ้นมาทันทีเพราะว่าตัวก้อนนี้มันสะดุดครับทีนี้วิธีการรักษาคุณหมอเขาจะฉีดเข้าไปที่บริเวณก้อนนี้ให้ก้อนนี้มันยุบลงนะครับอาจจะฉีดอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณหมอเลยนะต่อมาอีกกลุ่มอีกอันนึงถ้าเผื่อจะต้องผ่าตัดเขาก็จะไปเกี่ยวเอาไอ้เอ็นตรงนี้ออกนะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้อะไร พอเกี่ยวออกปุ๊บมันก็โฟลว์ได้นะครับแล้วก็ต้องพักไปอีกแต่ในทางกายภาพครับ แน่นอนนี่คือบัณฑิตกายภาพใช่ไหมอ่ะมาดูวิธีกันเราจะทำยังไงดูนะอย่างแรกก็เราควรจะไปประคบร้อนก่อนอย่างที่สองเราก็จะนวดที่บริเวณนี้เลยแบบง่ายๆเลยครับก็อย่างนี้ครับ เราก็คลึงไปหาตัว ก้อนเอ็นนี้ก่อนเลยนะครับก็คลึงเบาๆนะครับจริงๆนวดที่เอ็นเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก สิ่งที่เราควรจะต้องนวดคือนวดบริเวณนี้ด้วยเดี๋ยวผมสอนนวดบริเวณนี้นะเอาตรงจุดมันก่อนนะมีใครมีอาการนี้อยู่ไหมครับมีใครกดหนึ่งให้หน่อย นะครับชมอยู่แล้วมีอาการนี้อยู่นะลองทำตามผมเลยนะคลึงหาเอ็นเนี่ยมองเห็นไหมจับตรงนี้ดึงเข้ามาอย่างนี้ มันจะเจอเอ็นนิ้วมือถ้าถ้าเราไม่รู้เรายังไม่เจอนะอันไหนงอนิ้วสิครับเนี่ยงอเหยียดเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้คือเอ็นนิ้วมืออยู่ตรงนี้อ่าก็คือก้อนจะอยู่ใต้นี้แหละครับลงไป สังเกตนะมันจะไม่ใช่ตรงผังผืดและเส้นประสาทแล้วนะครับผังผืดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือเอ็น ดังนั้นการนวดเราก็จะนวดที่บริเวณนี้ที่เอ็นนี้แหละครับ นี่แบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งเวลานวดเราก็ค่อยๆคลึงไปคลึงไปแบบนี้ค่อยๆไล่นะครับมันจะโดนจุดแล้วก็ตึงปวดนะจุดไหนที่เป็นก้อนถ้าเราเจอก้อนนั้นเราก็เน้นตรงก้อนนั้นหน่อยนวดเบาๆไปเรื่อยๆแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกเช้ากับทุกเย็นครับ นะครับถ้าเรานวดคลายแล้วอาการล็อกมันลดลงเนี่ยถือว่าเรานวดใช้ได้แต่ถ้านวดคลายอาการล็อกลดลงแต่อาการระบมมันมาแสดงว่าเรานวดแรงไป <laughs> อีกวันหนึ่งก็เน้นการพักใช้งานจะดีกว่าพอได้ไหม พอได้นะครับโอเคทีนี้ ที่อุ้งมือหน่อยนะตรงนี้นะ แบบนี้ พอได้อยู่เนาะถ้าผมจับถ้าเอามือวางอย่างนี้เห็นชัดไหม ได้นะอ่าอย่างนี้จะดีกว่าเวลานวดนวดอย่างนี้จะจะง่ายกว่าครับถ้าเรามานวดอย่างนี้เนี่ย มันยากนะอันนี้ โอเคเฮ้ยยกไปยกมาเวียนหัวไว้ <laughs> ขออภัยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับพอได้ไหม อืมโอเค ค่อยๆคลึงไปครับแล้วก็เน้นตรงก้อนนี้แหละเราก็เน้นตรงก้อนนี้แหละ จับตรงกระดูกตรงนี้กับเนี่ยบีบเห็นไหมฮะแล้วก็คลึงเบาๆแค่นั้นเอง ถามว่าไปทำกายภาพได้ไหมได้ครับก็ นักกายภาพก็จะเคลียร์กล้ามเนื้อที่มันตึงมันเกร็งแล้วก็ลดการใช้งานสาเหตุพวกนี้มาจากการใช้งานซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดการอักเสบของเอ็นมองเห็นไหมได้อยู่นะครับโอเค ประมาณนี้นะอ่า ผมนวดซะแบบเหมือนเหมือนจริงเลยอะจริงๆไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่านวดให้ดูจะได้รู้แต่ว่านวดให้คนที่เป็น นิ้วล็อคพวกนี้เยอะแหละก็จะประมาณนี้แหละเวลานวดนะครับอ่ะทีนี้พอเราได้เนาะก็ให้จับตรงนี้ครับงอ เหยียด งอเหยียดอย่างนี้ คือถ้าคนที่เป็นนิ้วล็อคนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคือมันจะแบบมันงอไม่ได้อะใช่ไหมหลายๆท่านลองแชร์ดูใครเป็นเคยเป็นนิ้วล็อคนะครับงอไม่ได้เลยนะมันจะแข็งมากดังนั้นเราจะใช้การสะกิดตรงเอ็นเนี่ยแหละค่อยๆดึงค่อยๆดึงแล้วก็ให้งอนิ้วแล้วค่อยๆเหยียดออกเบาๆทำเบาๆค่อยๆทำช่วงแรกๆยิ่งถ้าได้ประคบอุ่นหรือว่านวดด้วยครีมนวดก่อนเนี่ยมันจะง่ายขึ้นถ้าใครที่แบบ ไม่ได้ประคบแล้วก็มานวดเลยบางทีมันจะยากหน่อยมันจะแข็งหน่อยนะครับมันจะค่อนข้างจะยาก ประมาณนี้นะครับค่อยๆลูบ อ่าแล้วก็ค่อยๆสไลด์ออกเหยียดอย่างนี้สไลด์ เหยียดนี่ฮะกดให้ถึง เอ็น ตัว เอ็น โอเคไหมครับพอได้เนาะ นี่เท่านี้เองครับเท่านี้เองมันก็อาการจะค่อยๆดีขึ้นต้องระวังว่าถ้าเผื่อคนที่เป็นนิ้วล็อคมากๆนี่พวกข้อต่อพวกนี้มันอาจจะติดขัดซึ่งอาจจะต้องใช้วิธีการดัดข้อเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งเป็นอ่ะเน้นที่ตัวเอ็นได้เลยแต่ถ้ามีข้อต่อติดก็ต้องมาดัดข้อต่อด้วยค่อยๆดัดค่อยๆปรับเดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมาสอนเนาะแล้วก็ต้องแถวนี้นะครับกล้ามเนื้อเขาด้วยเนาะ อ่ารอบๆนี้ นี่ หลังจากนั้นต้องพักการใช้งานอะไรที่มันไปกระแทกตรงนิ้วมากๆนี่ต้องพักก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับนิ้วโป้งนี่ จุดที่เรานวดนะครับ อ่า ถ้าแบบไม่ถนัดแล้วมือไม่แข็งแรงก็ใช้แขนอีกข้างหนึ่งคลึงแบบนี้เลยก็ได้ท่อนแขนตรงนี้ ก็จะได้ทั้งแขนเลย นะครับประมาณสองนาทีนะทั้งท่อนนี้ โอเคเนาะพอได้นะครับ มีไหมตกลงมีใครเป็นไหม <laughs> พอดีตอนนั้นทำผังผืดแล้วเส้นประสาทไปเห็นบอกว่าอู้แล้วนิ้วล็อคทำยังไงอย่างนี้แหละครับ ก็ใครที่สนใจวิธีการรักษาตัวเองว่าคลิปวิธีการดูแลตัวเองก็ ทัก inbox เข้ามาได้สอบถามได้นะครับพวกคลิปพวกนี้เราทำไว้เยอะแล้วก็มีอาการอะไรเราทำเป็น playlist ไว้แล้วก็สามารถสอบถามได้ที่ inbox แล้วก็ใครที่มีอาการพวกนี้ สามารถติดตามคอนเทนต์การดูแลตัวเองได้ทางช่องทางของพวกเราเลยนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อนิดนึงยืดกล้ามเนื้อก็ยืดตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะถามว่าทำไมไม่ยืดนิ้วโป้งเดี๋ยวยืดเนาะ เอานิ้วนี้ก่อนมันตึงนะครับ หลังจากนวดแล้วตรงนี้มันเกร็งว่ามันโดนด้วยใช่ไหมเราก็ยืดไปด้วย อ่าพอมันเริ่มคลายเราเวลายืดค้างไว้ยี่สิบวินาที แล้วก็ผ่อนนะครับเสร็จแล้วมานิ้วโป้งเหมือนกัน พอได้เนาะ ยืดแบบนี้นะครับศอกตึงๆ เท่านี้นะครับแล้วก็รีเช็คว่าอาการล็อกของมันนะมันลดลงไหมแล้วก็ทำแบบนี้เช้าเย็นเช้าเย็น อย่าลืมจุ่มน้ำอุ่นด้วยนะมันก็จะช่วยได้เยอะประมาณนี้ครับลองดูลองไปใช้ดูสักวันสองวันเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับมันอาจจะไม่หายล็อกทันทีหรือถ้ามันล็อกไม่มากเนี่ยมันก็จะหายเลยนะ ทำได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่มีอาการข้อติดหรือว่าติดตรงนี้เดี๋ยวผมมาไลฟ์สอนอีกทีหรือว่าถ้าอยากได้คลิปเลยก็ทักเข้ามาใน inbox เนาะประมาณนี้ครับฝากด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพกับนักกายภาพบำบัดก็ inbox เข้ามาสอบถามที่ Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่า ไลน์ ของเราก็ได้นะ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ก็เดี๋ยวมีนักกายภาพบำบัดเป็นแอดมินตอบให้นะครับส่วนใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรืออยากจะเล่าอาการอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากติดตามทุกคลิปทุกไลฟ์ของเรานะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่าใน YouTube Channel ของเรานะบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับแล้วก็ TikTok ก็มีแล้ว ไลน์ Boom ก็มีแล้วนะครับบัณฑิตกายภาพนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ